ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ หกสิบห้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย ในหัวข้อ ฝึกฝนหลอมหล่อจิตใจโดยผ่านการทำงาน เต๋าในดวงจิตจะส่องเส้นทางของชีวิตให้สว่างไสว ใจความสำคัญของตอนที่หนึ่งในบทนี้คือการปกครองละทิ้งปัญญาหลักแหลม ประชาชนได้ประโยชน์ร้อยเท่าพันทวี ความล้ำเลิศและหลักแหลมที่ท่านเหล่าจือต้องการละทิ้ง ล้วนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสูงในสายตาของชาวโลก ผลงานและความสามารถของพวกเขาปรากฏเด่นชัด จึงกลายเป็นเป้าหมายที่ทุกคนแห่แหนกันเข้าหา แต่ความล้ำเลิศนี้ไม่ใช่ความล้ำเลิศที่แท้จริง แต่เป็นความล้ำเลิศที่จงใจให้เห็นร่องรอย ส่วนความหลักแหลมในที่นี้ก็ไม่ใช่ความหลักแหลมที่แท้จริง แต่เป็นกุศโลบายและแผนกลยุทธ์ในการแสวงหาผลงานและชื่อเสียงทางโลก หากไม่ขจัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งไป เมื่อคนเรายกย่องผู้ปรีชาจึงมีการเรียกร้อง เมื่อมีการเรียกร้องจิตใจจึงว้าวุ่น เมื่อจิตใจว้าวุ่นสังคมจึงวุ่นวายตามไปด้วย สำหรับความล้ำเลิศแบบอูเหวยที่แท้จริง และปัญญาที่สว่างอยู่ภายใน ดุจดังเต่าที่ยิ่งใหญ่ คือเพียงเคลื่อนไหวและค้ำจุนอยู่เงียบๆ หากโลกมีความต้องการเขาย่อมตอบสนองแน่นอน แต่เมื่องานเสร็จก็จากไปโดยไม่หลงเหลือผลงานและชื่อเสียง ดังนั้นชาวโลกจึงไม่อาจแยกแยะพลังเช่นนี้ได้ และไม่ได้มอบเกียรติคุณที่ล้ำเลิศและปัญญาให้พวกเขา แต่เมื่อคนเรามีเตาจะส่งผลต่อรอบข้าง ราชาที่มีเตาจะนำพาทั่วหล้าให้ขับเคลื่อนได้ เพราะอูเหวยจึงไม่มีคนหลงไหลชื่อเสียง หวนสู่ความเรียบง่าย จึงไม่มีคนให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ เมื่อเป็นเช่นนี้ แกนกลางสงบนิ่งแล้ว สภาพแวดล้อมจึงอยู่เย็นเป็นสุข สรรพชีวิตในสภาพแวดล้อมนั้นล้วนได้รับประโยชน์อันมหาศาล นี่คือความหมายแฝงของ การปกครองละทิ้งปัญญาหลักแหลม ประชาชนได้ประโยชน์ร้อยเท่าพันทวี ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถคบค้าสมาคมกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมและเสแสร้ง วัตถุประสงค์ของการละทิ้งปัญญาหลักแหลมคือ รังสรรค์สภาพแวดล้อมที่กล้ามีจิตใจที่โอบอ้อมอารีแก่คนทั่วล่า ผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นผู้มีจิตใจดีงาม เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีพลัง น้ำนิ่งไหลลึก มีหลักการ แต่ไม่มีท่าทีที่ดุดันใส่ผู้อื่น ยินดีเป็นผู้ให้ โดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทน สามารถแบกรับงานโดยไม่ผลักความรับผิดชอบ เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี สวรรค์ไม่กลั่นแกล้ง ในใจมีเตาหนาแน่นเท่าไร ความผาสุกในชีวิตจึงมีมากเท่านั้น ท่านเหล่าจื่อมองเห็นประเด็นนี้ชัดเจน จึงเสนอให้ละทิ้งปัญญาหลักแหลม เพื่อปกป้องจิตใจที่อบอ้อมอารีของทุกคนไว้ สร้างสภาพแวดล้อมของส่วนทั้งหมด เพื่อทุกคน การสัมผัสและเข้าใจเต๋าของส่วนบุคคล ต้องการความเป็นหนึ่งของส่วนทั้งหมด ของบุคคลนั้น มาทำให้เป็นจริง สังคมที่ประชาชนกินอยู่อย่างเรียบง่าย ก็ต้องการความเป็นหนึ่งของส่วนทั้งหมดในสังคม มาร่วมกันทำให้สำเร็จ ทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของส่วนทั้งหมด ทุกคนควรทำตนเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัว ปกครองประเทศ และทำให้ทั่วล่าสงบสุข หรือการจัดระเบียบความสัมพันธ์ทุกประเภทของชีวิต ความล้ำเลิศและปัญญามิได้อยู่ที่ปากผู้อื่น แต่อยู่ในการกระทำของตน หากรู้แต่ไม่ปฏิบัติ แม้มีความจริงใจก็ย่อมยากลำบาก กล่าวคือสำหรับเต๋าแล้ว มีความเข้าใจอย่างเดียวยังไม่พอ ต้องใช้เท้าเดิน ต้องฝึกฝนหลอมหล่อจิตโดยผ่านการทำงาน เต๋าในดวงจิตจึงส่องเส้นทางชีวิตให้สว่างไสวได้ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด